สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดศิริพงษ์ธรรมนิมิต แขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมเจดีย์ในวัดนะครับเชิญติดตามผมมาครับ ท่านผู้ชมครับตรงนี้มีพระประจำวันนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์ ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ